สวัสดีครับทุกๆคนผมแซมนะครับผม วันนี้จะมาแนะนำรถสวยๆ รถหายาก รถไมล์น้อยอีก 1 คันนะครับ เป็นตัว Toyota Revo ตัว Smart Cab Prerunner นะครับผม 2.4e เกียร์ออโต้นะครับ เลขไมล์ 43,000 เท่านั้นนะครับ เป็นรถปี 2018 หน้า Z Edition นะครับ อันนี้แซมเปิดฝากระโปรงรอละ เดี๋ยวแซมให้ดูห้องเครื่องยนต์ไปพร้อมๆแซมเลย เป็นแบบมีหลังคาตัว Carry Boy นะ นี่มีหลังคา Carry Boy ตัวนี้นะครับ เป็นกระบะบรรทุกแบบมีหลังคาลงเล่มให้แล้วนะ นี่ตัวนี้เลยปี 18 หน้า Z Edition นะครับผม มาดูด้านหน้าก่อน ดูไฟหน้าก่อนนะครับไฟหน้าเดิมๆนะครับผม มาในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ นี่ห้องเครื่องยนต์นะครับ 2.4e นะครับ 150 แรงม้านะครับ มาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงหน้ากันก่อนเลย เห็นไหมครับ โอ้โห ไม่ขยับเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของนี่นะครับโตโยต้านะครับยังอยู่สวยงามนะครับ ปั๊มโตโยต้านะครับ มาดูในส่วนของแก้มกันหน่อยดีกว่าน็อตแก้มนะครับ นี่เห็นไหมครับน็อตแก้มไม่ขยับนะครับ ปั๊มลมแห้งๆนะ นี่เป็นฝุ่นเฉยๆนะครับ แห้งๆเลยเนี่ยดูเครื่องยนต์นะครับ แห้งๆเลยนะครับผมนี่นะครับผมน็อตรูตรงนี้คมๆนะครับ ของคานนะครับ คานด้านขวานะครับ นี่ลูกค้าสังเกตแห้งๆเลยคมๆนะครับ เดิมๆนะครับ แล้วก็น็อตในส่วนของน็อตคานนะครับดำสนิทนะครับแล้วก็จะมีตัว R ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าครับตัว R นะครับ นี่คือฝั่งขวาอีกฝั่งหนึ่งต้องตัว L นะ นี่นะครับเห็นไหมครับ L เนี่ยดูดำๆสนิทไม่ขยับเลยนะครับรูนี่กลมๆนะครับ เหมือนเดิมครับเวลาเราดูสติกเกอร์โตโยต้านะครับ มาดูในส่วนของดูนี่นะครับ แผ่นเพจมกอยู่ครบ นี่ดูห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับ นี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งต้องเหมือนกันนะครับ ไม่ขยับเหมือนกัน หน้าเดิมๆสวยเลยหายากนะครับ ไมล์น้อยขนาดนี้ แซมลืมแจ้งราคาครับ ราคา 469,000 บาทนะ เงินสดก็ราคา 469,000 บาทเลยนะ มาดูยางกันหน่อยยาง ยี่ห้อกู๊ดเยียนะครับผม ขอบ 17 นิ้ว นี่ ปี 2022 สัปดาห์ที่ 23 นะ โอ้ใช้ได้อีกต้องมีอย่างน้อยๆ 2 ปีแน่นอน อีก 2 ปีนะครับ ค่อยว่ากันใหม่ มาดูในส่วนของห้องโดยสารกันหน่อย เป็นเบาะผ้านะครับผม 150 แรงม้า ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ นี่ถุงลมนิรภัยคู่หน้า เกียร์ออโต้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ Air Manual USB CD MP3 นะครับผม ปี 2018 นะครับ 150 แรงม้า 2,400 ซีซีนะครับผม ดูผ้าหลังคาดูนะครับ ยังสวยอยู่เลยนะครับนี่ผ้าหลังคา นะครับผม เป็นแบบ smart cab นะนี่ โอ้เบาะข้างหลังแทบดูไม่ยับเลยมีคนนั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ย นะครับสวยอยู่เลยครับเนี่ย โอ้ ใหม่กว่านี้ก็ต้องป้ายแดงแล้วล่ะครับเนี่ย มาไปดูชัสซีกันหน่อย นี่ครับ ชัสซี โอ้โหไม่เป็นสนิมนะครับนะสวยงาม ไหนดูแหนบหน่อยสิเห็นไหมครับแหนบ เนี่ยไม่เป็นสนิมเลยนะครับเนี่ย ล้ออะไหล่นะครับ มีเซ็นเซอร์2จุดนะครับผม ตัว E นะครับ หลังคาแคดี้บอยตัวนี้เป็นทรงกระดองเต่านะครับไม่ได้เสมอเก่งนะครับเป็นทรงกระดองเต่าเวลาเรายกเนี่ยเปิดกับตัวนี้นะครับ งัดขึ้นมานะครับผม นี่นะเป็นทรงกระดองเต่านะครับ จะเป็นแบบนี้นี่นะครับผม ไหนดูฝาท้ายสิ เดิมไหมมาเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ดูอีกฝั่ง ครบเหมือนกันโอ้ท้ายเดิม ไม่ขยับเลยทั้งคันนะครับคันนี้สวยงามครับแนะนำเลยคันนี้แนะนำเลยไปไวแน่นอนแซมรับรอง นะครับผม มาดูเลขไมล์กันนิดนึง อึ๊บ เลขไมล์ 43,636 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับ พวงมาลัยก็ยังไม่ถลอกนะครับสวยบอกสวยครับโดนบอกโดนโดนบอก โดนบอกโดนเดิมบอกเดิมนะครับ ปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ แนะนำครับคันนี้ 2.4e Smart Cab เปิดได้นะครับ เป็นแบบมี Carry Boy นะครับผมปี 18 เลขไมล์ 43,000 ราคา 439,000 บาทนะ 439,000 บาทนะครับผม รถจอดอยู่ที่ลานจอดบางนานะครับผมติดกับในส่วนของไบเทคบางนาเลยนะครับผมมารถไฟฟ้าได้เลยครับลงสถานีบางนาได้เลย นะครับผม 469,000 บาทครับราคาเงินสดไม่มีบวกแวตใดๆทั้งสิ้นครับรับประกันเหมือนเดิมครับเครื่องยนต์กับเกียร์1ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับผม ส่วนไฟแนนซ์ตอนนี้นะครับสำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับมีผ่อนบัตร ผ่อนบ้านผ่อนรถ1ปีขึ้นไปไม่มีล่าช้าไม่มีคงค้างนะครับ ดอกเบี้ย 2.99% 84 เดือนนะครับผมของธนชาตินะครับผม นี่ แนะนำครับคันนี้ 469,000 บาทนะ 0863543692 นะครับเบอร์โทรแซม 0863543692 นะครับ สนใจยังไงโทรหาแซมได้เลยนะครับผม ใครชอบคันนี้จัดได้เลย